ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ เกือบทั้งหมดของเรา ไปดูชิ้นแรกกันเลย ก็จะเป็น ของแท้นะ เป็นอันนี้นะคะ ของแท้ไม่ค่อยสลดเนาะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นยางนะคะ เป็นแบบนี้ นี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นทำเองนะคะ เป็นอันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ มันเป็นดำๆมันมีสีน้ำตาลด้วย แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กนะคะ แล้วก็จะมีเป็น กระต่ายนะ เป็นหน้ากระต่าย แล้วก็จะเป็น โดนัทนะคะ โดนัท แล้วก็ จะเป็นเค้ก นี้ แล้วก็จะเป็นฝรั่งมีหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นจัมโบ้เค้กโรล นี้ ถ้าเร็วไปก็ต้องขออภัยเนาะ แล้วก็จะเป็น เค้ก4อันนะคะ
ที่บ้านเราเขาสร้างกำแพง
แล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นแบบ
เขา ผ่านทางนั้นแค่นี้ทำไปได้ทำอะไรแล้วล่ะ
ขนม เดือนดาวนะเดื
แค่นี้ตัวไหนไม่บอก
อน
ข้าวสาร
พระอาทิตย์กับพระจันทร์นะคะ
50
อันนี้เป็นพระอาทิตย์พระจันทร์อาจจะมองไม่เห็นนะ
แกงนะ 12 บาทไม่ถึงร้อย
แล้วก็
ห้ากันไม่บอก
จะเป็น นี่แข็งมาก
ใส่เลยไม่ได้
เป็นสกุชชี่นะ มีลายเส้น
ใครไปซื้อ
ตำหนิเยอะนิดนึง
ไว้พ่อไปแล้ว
เนี้ยมันจะเนียนลายเส้นไปไหนอะ มันมีลายเส้นอยู่ตรงหัวนะ
ทำให้มันกิน เขาไม่ทำว่าไม่ทำ
อาจจะมองไม่ นี่ มันสโลว์มาก เป็นของคิตตี้แต่ไม่มีแท็กนะ เป็นแบบของ ก๊อปมือสองนะคะ แล้วก็สอนนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอให้กดไลค์แล้วกด Subscribe เราด้วยนะ และอย่าลืมไปติดตามคลิป